ขยับไปที่ไฮโซน้ำหวานภรรยาของนาวินต้านะคะ ที่ก็เดือดจัดเลยละค่ะ หลังจากที่มีคนนำรูปส่วนตัวของเธอนะคะ ไปแอบอ้างหลอกขายสินค้าค่ะ งานเข้าชุดใหญ่นะคะไฮโซน้ำหวานพัสวีพยัคฆ์บุตรโพสต์ไอจีส่วนตัวว่าเดือดจัด ถูกนำรูปภาพช่วงที่เธอตั้งท้องไปโพสต์ขายของเป็นสติกเกอร์ติดท้องคนท้องค่ะ ซึ่งภาพดังกล่าวก็คือภาพส่วนตัวที่เป็นการวาดขึ้นมาด้วยเครื่องสำอาง ไม่ใช่สติกเกอร์นะคะเหมือนคำชวนเชื่อในโฆษณา ซึ่งทางด้านไฮโซน้ำหวานค่ะ ก็ได้โพสต์รูปที่นำไปใช้ในการโฆษณา พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่าน้ำหวานได้มอบอำนาจให้ทนายดำเนินการทางกฎหมายแล้วนะคะ ที่เอารูปไปหลอกลวง เพราะภาพที่เห็นเกิดจากการวาดขึ้นด้วยเครื่องสำอาง และปลอดภัยอย่างมาก ไม่ใช่สติกเกอร์ตามข้อมูลที่เอาไปลงขาย และสินค้านี้ไม่ใช่ของน้ำหวานนะคะ การเอารูปไปใช้หลอกลวงแบบนี้ทำให้คนได้รับความเสียหายเยอะมากนะคะ รวมทั้งตัวน้ำหวานด้วย ดังนั้นน้ำหวานจึงมอบอำนาจให้ทางทนายดำเนินการทางกฎหมายต่อไปค่ะ